สวัสดีครับนะครับสำหรับพี่ๆนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้พามาชมไก่หนุ่มหนึ่งตัวนะครับผม พามาชมไก่หนุ่มหนึ่งตัวนะครับ อันนี้พม่ากุดโง้งนะครับพม่ากุดโง้งนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าเยียห้าพลังนะครับ เจ้าเยียห้าพลังนะครับ เป็นออกเป็นเยียขาวนะครับพี่ๆสวยจัดนะครับ กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ ตัวนี้เช็คแล้วโหเหลี่ยมดี มากนะครับ เหลี่ยมดี เหลี่ยมดีตีแผลหู อย่างเดียวเลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับพม่ากุดโง้งนะครับ หลังจาก ที่เราแอบ ทำมานาน <laughs> นะครับ แอบนะครับแอบ อันนี้ วันนี้แม่นะครับ ผมจะเป็นสายนะครับ ตัวเมียเนี่ยแม่เขานะครับ จะเป็นสาย ขาวห้าพลังนะครับ ที่ชนชนะล้านนะครับ สวยจัดครับ ทีนี้เดี๋ยว เหลียงชนปีใหม่พอดีเลยครับ สวยจัดนะครับ สวยไหมครับพี่ๆว่าสวยไหม สวยมาก สำหรับ ตัวนี้เตะโอ้โหเหลี่ยมดีมากนะครับ ใครอยากชมคลิปเจ้าขาวห้าพลังนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ มาชมคลิปก่อนนะครับ มาดูคลิปนะครับ ถ้าผมบอกว่าคัดผ่านคือผ่านนะครับสำหรับพม่านะครับ คนเล่นเชิงนะครับ คนเล่นเชิงที่ชอบพม่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แข้งดีแน่นอน อันนี้เอามาให้ชมนะครับ สำหรับคอพม่านะครับ โคตรแจ๋วอะตัวนี้สุดยอด เหลี่ยมดีมาก ตีเข้าจัด สำหรับคอพม่าล้วนๆตัวนี้ สวยมากครับพี่ๆ เจ้าเยียห้าพลังนะครับผม กระดูกโครงสร้างเบิกร้อยสองเจ็ดนะครับ ร้อยสองเจ็ดสองแปดนะครับรอยใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ดิรอยรอยมาตรฐานเลยนะครับ ตอนนี้ก๋อยนะครับก๋อยโตไม่ทันนะครับ <laughs> ก๋อยโตไม่ทันเชิงโตไม่ทันนะครับเมื่อวันก่อนพี่ก็ พี่ชายทางหนองบัวลำพูก็มาคัดเอาเองกับมือนะครับเอาไปสองตัวนะครับ ก๋อยผมเลยไม่มีเลยช่วงนี้นะครับ ดูพม่าไปก่อนนะครับ ดูพม่าไปก่อน ร้ายร้ายตัวนี้ร้ายแน่นอนนะครับ ร้ายเลยนะครับ หล่อจัด ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมในส่วนของพม่ากุดโง้งด้วยนะครับผมขอบคุณครับ